เมื่อวานนิด้าโพล
เปิดเผยผลสำรวจ
เปิดผลสำรวจความเห็นประชาชน
หัวข้อ
หัวข้อจะได้อภิปรายแค่ไหน อย่างที่รู้กันกำลังจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอิง
ค่ะ
นิด้าโพลก็ไปถามชาวบ้าน
อืม
มองการอภิปรายนายกครั้งนี้อย่างไร
เออ
คาดหวังอะไรหรือไม่
ค่ะ
มันมีอยู่2ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดนะ ประเด็นแรกก็คือไปถามว่านักการเมืองที่ประชาชนสนใจฟังในการเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่วางใจนายกรัฐมนตรี
ใครบ้าง
ศึกซักฟอกครั้งนี้อยากฟังใครขึ้นพูดมากที่สุด
เออ อืม
ปรากฏว่าเดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะครับ
อืม
ปรากฏว่า 41.99% อยากฟังนายกอิง
อืม ค่ะ สาม
34.35% อยากฟัง
ผู้นำฝ่ายค้านค่ะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและ
11.8%
อยากฟังหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็น่าสนใจ ชาวบ้าน
แต่
อยากฟังลุงป้อมอภิปรายโอ้โหดังนั้นไปกันที่
ไปกันที่ดร.สุวิชาเป้าอารีผอ.นิด้าโพลนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุวิชาคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณวรัตน์คุณดนัยครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับถ้าที่ผมดูนิด้าโพลนะฮะอันดับแรก 41% กลมๆกันแล้วกัน 41% ก็อยากจะฟังนายกอิงจะตอบอย่างไร
ครับ
34% ก็อยากจะฟัง
ผู้นำฝ่ายค้าน
หัวหน้าเท้งเนี่ยเขาจะกระซวกอย่างไร 11.8% เยอะนะอยากฟังลุงป้อม speaking
ครับ
อันดับ 4ไม่ตอบไม่สนใจคำถามก็คือไหมของผมโลมของผมวิโรจน์ของผมไอติมของผมหายไปไหน
พริต หายไปไหนอ่ะทำไมไม่อยู่ในลิสต์
อ๋อไม่ครับสิ่งนี้ครับคุณอะไรครับ
ครับ
ตอนนี้ผมล็อกไว้เลยว่าในคำถามเนี่ยเราจะถามว่าคือในผลมันไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าในคำถามเราถามตรงๆเลยว่า
ฮะ
นักการเมืองที่สำคัญ3ท่านเนี้ยอยากฟังใครมากที่สุด
อ๋อครับ
อ๋อสามคนนี้อยากฟังใครมากที่สุด
นะครับ เราล็อกผมล็อกเลย3 คนก็คือ
อ๋อรอบสามคน
แน่นอน3คนที่ต้องขึ้นมาพูดที่สำคัญก็คือมีนายกคอยตอบนะครับมีผ
ผูู้นำฝ่ายค้าน
้นำฝ่ายค้านนะครับแล้วก็แน่นอนพลเอกประวิตรในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งเห็นความนี้จะมีจะขึ้นมาพูดผมก็เลยถามเลยว่าถามคนเนี้ยสนใจใครบ้างนะครับผลก็ออกมาอย่างที่เห็นก็คือว่า
โอเคโอเค ถ้า โอเค
อยากฟังนายกมากหน่อยนะครับลองมาก็ฟังผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็มี 11% อยากฟังพลเอกประวิตรส่วน 11% ที่ไม่ตอบเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่รู้สึกแหมทั้ง3คนนี้ไม่ค่อยอยากฟังใครทั้งสิ้น
นี่อยากฟังสักคน
นะครับนะ
แต่
ไม่อยากฟังสักคนนะครับ
ลุงป้อมได้เรตติ้งตั้ง
แต่พลเอกประวิตร
10% นี่ก็ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยครับ 11% ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับคนที่อยากฟังลุงป้อมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มคน60ขึ้น
60ขึ้นเหรอฮะ
อ๋อ
ครับผมกลุ่มคนอายุ 6
มันสะท้อนอะไรยังไงคะกลุ่มนี้
นะฮะก็60ขึ้นนะครับแล้วก็ อะไรกลุ่มคนที่อยู่ไหนนะกลุ่มคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็60 ขึ้น
ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นอันดับ3นะแต่เพียงแต่ว่าสูงๆอาจจะอยู่ใน 2กลุ่มนี้
ฮะ
กทม
นะครับ
ถามคนทำโพลนิดนึง ทำไมล็อกแค่3คนนี้
เพราะผมว่าสามคนที่เป็นอะไรที่ แน่นอนหัวหน้าพรรคอย่างคุณเท้งนะครับหรือแม้กระทั่งนายก
โอเคมาตรฐานต้องถาม
แพทองธารเนี่ยแน่นอนคนอยากฟังอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ผมว่าอีกคนหนึ่งที่คนหลายคนอยากจะดูว่า
ค่ะ
เออ
จะพูดได้ ขนาดไหนแล้วมีอะไรที่เด่นขนาดไหนมีข้อมูลลับขนาดไหนเพราะรู้สึกว่า
อยากดูลีลา
โอเค
ทางพรรคพลังประชารัฐรู้สึกขู่กันเหลือเกินว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีข้อมูล
โอเค
เด็ด
ขนาดที่เรียกว่ายุบสภาได้เลยอะ
<laughs> เออ
โอเคโอเค พอดูไส้ในของผลโพลปรากฏว่าคนแก่อายุ 50-60 ขึ้น
อยากฟังพวกเดียวกัน
อยากฟังลุงป้อม ส่วนกลุ่มไหนครับ ที่อยากฟัง นายกอิงหนาแน่นเลยกลุ่มไหน
นายกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือคนอายุ26 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ ทุกอาชีพยกเว้นนักเรียนนักศึกษา
ยกเว้นนักเรียนนักศึกษา
อ๋อ
ใช่ครับใช่ส่วนคนที่อยากฟังคุณเท้งก็จะเป็นคนกรุงเทพคนใต้คนตะวันออกและคนอายุ18ถึง 25
คะแนนจะไม่เยอะใช่ไหมในกลุ่มนี้ ก็นักเรียน
อ๋อครับครับมันเหมือนแยกกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะ
อืม อืม
ใช่ใช่นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยก็ครับผม
แต่กลุ่มเป้าหมายของนายกอิงกับหัวหน้าเท้งเนี่ยมันก็จะเหลื่อมกันอยู่ทับซ้อนกันอยู่ตั้งแต่ช่วงวัยตั้งแต่26ขึ้นถูกไหมฮะ
อืม
ครับผม26ขึ้น26ขึ้นส่วนใหญ่ก็จะไปจะเอ็นไปทางนายกมากหน่อย นะครับ
อ๋ออยาก
อืม
แต่
ฟัง
แต่นักศึกษา
ว่าคุณทางเท้งก็ตามมาแบบติดๆนะ
อืม
อืม
ครับ
อืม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 ครับมันมีสักคำถามหนึ่งไหมครับที่ถามว่าทำไมจึงอยากฟัง อะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นอยากจะโฟกัสไปที่ลุงป้อม
อ๋อไม่มีครับเราไม่ได้ถามเหตุผลนะครับเพราะ
อืม
อ๋อไม่
ว่าเราคุยทางโทรศัพท์คุยนานไม่ได้
อืม โอเค
อ๋อ
นะครับไม่ได้ถามเหตุผล
โอเคโอเค
เอาประเด็นกันแบบดื้อๆตรงๆเลย
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า 66.79% เชื่อว่าฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ดแต่ก็จะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้อันนี้น่าสนใจนะ
ล้มรัฐบาลไม่ได้
ครับผมอันนี้ก็เป็นคืองี้คือนี้คุณดนัย ผมว่ามีอาจจะมีประเทศไทยประเทศเดียวนะ
อืม
ที่เราตั้งแต่เรามีอภิปรายมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่แบบมันเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475ถึงปัจจุบันนะ
อืม
เป็นประเทศเดียวมั้งว่าฝ่ายค้านมักจะมีข้อมูลที่เด็ดๆแต่ไม่เคยล้มรัฐบาลได้เลย
แต่ไม่เคยล้มรัฐบาลได้เลย
ข้อมูลจะเด็ดแค่ไหนก็ล้มรัฐบาลไม่ได้
พูดกันง่ายๆพูดง่ายๆประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยก็คือถ้ารัฐบาลจะล้มก็คือล้ม
เด็ดแค่ไหนก็ล้มรัฐบาลไม่ได้
ล้มด้วยตัวเองสะดุดขาตัวเอง
กันเอง หรือถูกอำนาจนอกสภาเข้ามาล้ม
ล้มด้วยตัวเองหรือไม่ก็ล้มด้วยพรรคพวกกันเองอะไร
โอเคโอเค
รับทราบกันตามนี้ขอบคุณ
นะครับดังนั้นผมว่าตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยก็คงจะ เป็นแบบนี้ไปอีกนานนะคนที่เชื่อในข้อนี้
ไม่พลิกไม่พลิก
ข้อว่ามีข้อมูลสำคัญแต่ไม่สามารถล้มรัฐบาลได้มากๆเลยนะคือคนกรุงเทพ
อ๋อคนกรุงเทพเชื่ออันนี้
อืม อืมอืมอืม
เชื่ออันนี้สูงสุด
อ่ะ
อืม
เลย
รับทราบกันตามนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์สุวิชาคะ
นะครับ ครับผมครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ